รู้สึกมี 5 กระทรวงนำร่องถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วให้แต่กระทรวงนำร่องเนี่ยไปหาหน้างานที่เป็นตัวแบบมา แล้วก็ใช้กระบวนการ Design Thinking เนี่ยในการค้นหานวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับ ผมจำไม่ได้มีกระทรวงอะไรมีจำได้มีสาธารณสุขแน่นอน มีกระทรวงวิทยาศาสตร์ซึ่งปิดไปแล้วนะครับ มีกระทรวงพาณิชย์มั้งอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับนะที่กระบวนการนี้นะครับเอาว่าหลักๆเนี่ยมันมีอยู่ 5 กิจกรรม 5 กิจกรรมไม่ใช่ 5 ขั้นตอนนะครับ อย่าจำว่าขั้นตอนนะครับนะกิจกรรมแรกก็คือ empathy หรือ empathy คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจเขาเขาคือใครเขาคือ stakeholder เขาคือลูกค้า เอาใจเขามาใส่ใจเราทำความเข้าใจพวกเขาก่อน อย่างลึกซึ้งว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับ กิจกรรมที่ 2 คือ define ให้ได้ว่าอะไรคือ pain point คือปัญหาของเขา อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่ควรโฟกัสกันแน่นะครับ กิจกรรมที่ 3 คือ ideate ideate แปลว่า idea บวก create เสนอไอเดียที่สร้างสรรค์นะครับ หลาย ๆ อันมาเนาะกิจกรรมที่ 4 คือสร้าง prototype คือสร้างต้นแบบนะครับ สร้างต้นแบบนะครับ อันที่ 5 คือลอง test ต้นแบบเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นต้นแบบแบบโหต้องสร้างอะไรใหญ่ ๆ ใช้เงินเยอะ ๆ นะครับ ต้นแบบเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าสไลด์ PowerPoint สัก 5 หน้าอย่างเงี้ย <laughs> ต้นแบบอาจจะเป็นอินโฟกราฟิกแค่หน้าเดียวก็ได้ คือเป็นอะไรที่มันแสดงไอเดียเราออกมาเนาะแล้วเอาไอเดียนี้ไป test กับลูกค้าตัวจริงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เหล่านี้เป็น 5 กิจกรรมไม่ใช่ 5 ขั้นตอนนะครับ Design Thinking ไม่ใช่ทำจากซ้ายไปขวานะครับนะบางทีท่านอาจจะเริ่มต้นจากการสร้าง prototype ก่อนเลยก็ได้ แล้วค่อยเอา prototype นี้ไป test กับลูกค้า แล้วค่อยย้อนกลับไป empathy ก็ได้ คือมันไม่ได้เรียงจากซ้ายไปขวานึกภาพนะ <laughs> นะมันก็มีศิลปะของมันอยู่นะ อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ท่านอาจจะสร้างขึ้นมาเป็นกระบวนการในองค์กรท่านได้นะครับ ถ้าเกิดท่านจะสร้างขึ้นมา แต่ point สำคัญคือการ test นี่แหละ การ test เนี่ยแปลว่ามันมีโอกาส fail ได้ใช่ไหมจริงไหมนะครับ ก็แปลว่าในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดจะสร้างนวัตกรรมให้มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยท่านต้องมี safety zone ที่ให้คนพร้อมจะ fail ได้ โดยที่ไม่โดนลงโทษ ถ้าคนไม่กล้า fail ถ้าคนรู้สึก fail แล้วไม่ปลอดภัย เขาก็จะไม่กล้า fail และท่านจะไม่มีวันเจอนวัตกรรมเลยนะครับ กรมหนึ่งที่ผมเห็นผลงานเขาแล้วก็เห็นว่าเขามีนวัตกรรมที่ต่อเนื่องมากๆนะครับ ก็คือกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมถ้าเป็นในรางวัลเลิศรัฐสาขาบริการภาครัฐที่กพรจัดมาเนี่ยเขาคือเจ้าแห่งรางวัลประเภทนี้ ตั้งแต่ประกวดมา 16-17 ปีเนี่ยเขาได้ไปเกือบ100รางวัลแล้วอะทุกปีส่งผลงานโอ้โหแบบเยอะมากอะนะจนเราก็รู้สึกว่าทำไมคิดได้ทุกปีเลยวะเข้าไปดูสัมผัสเขาจริงๆปรากฏว่าที่กรมนี้นะครับเขามีวัฒนธรรมองค์กรอย่างหนึ่งคือเขามี sandbox เขามีพื้นที่ทดลองนวัตกรรมอยู่นะครับเป็นพื้นที่ที่จะไม่ถูกวัดผล จะไม่ถูก KPI ครอบงำครับคือ fail ได้อะ คือ fail ได้ งั้นทุกจังหวัดเลยขนส่งจังหวัดจะถูกท้าทายให้มีการทดลองสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับ ปีที่แล้วผมตรวจรางวัลเลิศรัฐเนี่ยมีอย่างน้อย3ขนส่งจังหวัดที่ส่งเรื่องหุ่นยนต์ตรวจสภาพรถมา หุ่นยนต์นะตรวจสภาพรถออกแบบเองทำไมออกแบบเองสังเกตเห็นว่าเพราะมันทั้ง3จังหวัดมัน3โมเดลอะไม่ได้โมเดลเดียวกันไม่ได้ลอกกันมานะครับบางจังหวัดก็เป็นโดรนบินขึ้นไปข้างบนตรวจรถที่มันคันใหญ่ๆได้ บางจังหวัดก็เป็นแบบมุดเข้าไปข้างล่างได้นะครับนะแบบนี้นะบางจังหวัดก็แบบว่าโอ้โหมัน sync กับมือถือนะสามารถดูในมือถือได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับงั้นอันนี้คือไอเดียว่าทำยังไงจะสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ขึ้นมา สร้างบรรยากาศแบบนี้ขึ้นมาในองค์กรท่านเพื่อให้เกิดนวัตกรรมนั่นเองนะครับถามว่า Design Thinking แบบนี้ใช้เวลานานไหมกว่าทำให้เกิดนวัตกรรม ผมเชื่อว่ากระบวนการนี้เนี่ยบริษัทที่สามารถทำกระบวนการนี้ได้เร็วที่สุดในโลกนะไม่น่าจะมีใครทำได้ดีกว่า Google อีกแล้วนะครับ Google ใช้กระบวนการ Design Thinking เนี่ยนะครับจบภายใน 1 สัปดาห์ ไอ้5กิจกรรมเมื่อกี้นะจบภายใน 1 สัปดาห์แค่นั้นเองนะครับเขามีตำราออกมาเลยครับชื่อ Google Sprint เนี่ยไปหาอ่านได้มีแปลภาษาไทยแล้ว แล้วเล่มภาษาไทยเนี่ยเขาทำเหมือนเป็นคู่มือให้เปิดตามเลยนะมีตารางอะไรที่เขาใช้อยู่ คือเป็นแบบตำราแบบจับมือทำเลยนะครับนะ Google ทำแบบนี้ครับใน 5 วันของเขาเนี่ยนะครับ วันจันทร์เป็นวันที่มาทำเรื่อง empathy คือมาทำความเข้าใจลูกค้าร่วมกัน ลูกค้ามีปัญหาอะไรยังไง แล้วมา define ปัญหาสำคัญของลูกค้าร่วมกัน นั่นคือวันจันทร์ วันจันทร์ทุกคนจะมาสวมหมวกเป็นลูกค้ากัน แล้วมานั่งวิเคราะห์กันว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรบ้างนะเอาข้อมูลมาดูกันนะครับนะเสร็จแล้ววันอังคารจะเป็นวันที่ Ideate เสนอไอเดีย เวลาเสนอไอเดียเนี่ยเขาจะสมมติมีห้องเงี้ยนะครับเขาก็จะเหมือนจัดเป็น exhibition อ่ะ มีเป็นโปสเตอร์แปะโชว์ไอ้ปัญหาที่เราเลือกมาจะแก้ปัญหายังไงดี มีไอเดียที่ 1 2 3 4 5 ไล่กันไป นะครับ วันพุธเป็นวันที่จะมาตัดสินใจเลือกไอเดียกัน ว่าไอเดียที่เสนอมาทั้งห้องเนี่ย ของใครน่าจะเป็นแจ๋วสุดสำหรับนี้ก็มีการอาจจะมีการโหวตกัน อาจจะมีการเอามา merge ไอเดียกันอะไรต่างๆนะและวันพฤหัสเป็นวันที่สร้างต้นแบบสร้าง prototype นะอย่าลืมต้นแบบไม่ใช่ทำอะไรเป็นชิ้นใหญ่ๆขึ้นมา ต้นแบบต้องทำต้นแบบที่ถูกที่สุดหรือไม่ใช้ต้นทุนเลย เช่นอาจจะเป็นกระดาษลังโง่ๆหนึ่งกระดาษขึ้นมา แต่มันทำเป็นตัวโมเดลขึ้นมานะ แล้วมันแสดงไอเดียเราได้ นะอาจจะเป็นแค่สไลด์ PowerPoint 1 สไลด์หรือ 5 สไลด์ที่บอกตัวแบบเราได้แค่นั้นเอง นะครับ เสร็จแล้ววันศุกร์คือวันที่เอาไอ้ตัวแบบนี้ไป test กับลูกค้าตัวจริง เอาเนี่ยไปยื่นเนี่ยพี่ ถ้าเกิดมีแบบนี้ชอบไหม พี่อยากให้ปรับตรงไหนอีก <laughs> นะเสร็จแล้วก็เอากระบวนการนี้มาทำซ้ำๆจนกระทั่งได้ตัวนวัตกรรมขึ้นมานั่นเองเห็นไหมครับนะนี่คือตัวระบบที่เขาสร้างขึ้นมาใน Google นั่นเองนะงั้นตรงนี้เองครับเราจำเป็นจะต้องมีการสร้างกระบวนการแบบนี้ 1.3 จะเป็นเรื่องนี้นะสร้างความร่วมมือสร้างเป้าหมายที่มันท้าทายนะครับแล้วสร้างกระบวนการที่เกิดนวัตกรรมขึ้นมา ครับนี่คือส่วนของ 1.3 นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตไปที่ ส่วนที่ 2 คือ Good Governance System จะมี 2 หัวข้อคือ 1.2 และ 1.4 นะครับ 1.2 1.4 หลังจากที่ผู้นำนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ 6C เรียบร้อยแล้ว เรามี challenge เกิดขึ้นคือโจทย์ที่เราต้องแก้นะครับ ผู้นำกำหนดทิศทางองค์กรชัดเจน สื่อสารให้ทุกคนมี single vision สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีเพื่อดึงดูดคนที่เราอยากได้มาอยู่รวมตัวกันนะครับ และสร้างบรรยากาศเพื่อผลักดันให้ท่านมีจินตนาการ มีการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อวิ่งเข้าหาเป้าหมาย ทุกคนกำลังวิ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความลิงโลดแล้วก็ความกระตือรือร้นมาก หน้าที่ถัดมาของผู้นำต้องทำอะไร หน้าที่ถัดมาคือต้องระวังหลังให้ท่านครับ ระหว่างที่ท่านกำลังวิ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างสนุกสนานนั้น ผู้นำต้องระวังหลังให้ท่าน การระวังหลังระวังอยู่2อย่าง ระวังอย่างแรกคือระวังว่าท่านเนี่ยจะเกิดการทุจริตและไม่โปร่งใสขึ้นมา ระวังอย่างที่2คือท่านจะทำงานไม่ได้ตามเป้า หรือไปสร้างผลกระทบเชิงลบต่อสังคมนะครับ ในการระวังหลังทั้งสองส่วนนี้ผู้นำจะต้องสร้างระบบขึ้นมาชุดหนึ่ง ควรต้องสร้างระบบขึ้นมา1ชุด เป็นระบบในการกำกับดูแลองค์การที่ดีนะครับ ถ้าเป็นเอกชน ระบบที่ว่านี้จะเป็นอิสระต่อผู้นำสูงสุดขององค์กรด้วยซ้ำไป ท่านเคยได้ยินข่าวไหมว่า CEO บางบริษัทถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเองอะเคยได้ยินข่าวไหมว่าบาง CEO บางบริษัทเนี่ยถูกตรวจพบว่าทุจริตแล้วก็ถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเองเนี่ยเมื่อเมษาที่ผ่านมาเนี่ยครับ CEO บริษัทลักอินเนี่ยลักอินที่ทำกาแฟแข่งกับ Starbucks ในเมืองจีนนะครับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะปรากฏโดนไล่ออกจากบริษัทตัวเองเพราะถูกจับได้ว่าโกง <laughs> คอร์รัปชันครับคำถามคือทำไมอยู่ดี CEO ถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเองได้คำตอบคือมันมีระบบการกำกับดูแลองค์กรที่เป็นอิสระต่อผู้นำสูงสุดอยู่ครับคือตรวจสอบแม้กระทั่งตัวผู้นำนั่นเองใช่ไหมแต่จริงๆในราชการเราไม่มีหรอก <laughs> ผมก็เล่าให้ฟังโดย concept นะราชการเราต้องสร้างระบบขึ้นมาเหมือนกันแต่เป็นระบบที่กำกับดูแลองค์การใน2ส่วนนะครับคือป้องกันการทุจริตและไม่โปร่งใสกับป้องกันว่าท่านจะไม่บรรลุตามยุทธศาสตร์และอาจจะสร้างผลกระทบเชิงลบต่อสังคมนะในทั้ง2ส่วนนี้ครับทั้ง 1.2 1.4 กระบวนการเหมือนกันเลยคือเป็นกระบวนการคิดบนฐานความเสี่ยงนะครับระบบที่ว่านั้นอาจจะเป็นกรรมการชุดหนึ่งที่อธิบดีสร้างขึ้นมาหรือเป็นคณะทำงานชุดหนึ่งที่อธิบดีสร้างขึ้นมาหน้าที่สำคัญคือการมองหาความเสี่ยงทั้งองค์กรนะครับความเสี่ยงที่ท่านจะไม่บรรลุตามวิสัยทัศน์หรือตามยุทธศาสตร์ความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับทำผิดหลักจริยธรรมไม่โปร่งใสต่างๆหรือผิดกฎหมายความเสี่ยงที่ทำให้ท่านเนี่ยอาจจะไม่สามารถรักษาผลประโยชน์ของ stakeholder กลุ่มต่างๆได้ความเสี่ยงที่ทำให้ท่านอาจจะไปสร้างผลกระทบเชิงลบต่อสังคมความเสี่ยงหมดเลยอะทุกจุดเลยนะเมื่อมีความเสี่ยงทำยังไงต่อเมื่อมีความเสี่ยงทำยังไงต่อเมื่อมีความเสี่ยงจะต้องมีการควบคุมเกิดขึ้นต้องมีการควบคุมเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีความเสี่ยงต้องมีการควบคุมเกิดขึ้นแล้วก็มีการกำหนดสิ่งที่เรียกว่านโยบายกำกับองค์การที่ดีขึ้นมานะครับนะ อะไรคือหลักธรรมาภิบาลอะไรคือการกำกับดูแลองค์การที่ดีนะครับผมอยากให้ท่านนึกภาพแบบนี้ ระหว่างที่ท่านกำลังทำผลงานเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายนั้นนะนี่องค์กรท่านนี่คือเป้าหมายท่าน ท่านก็มีการทำงานโดยที่กระทบกับภาคส่วนอื่นๆเยอะแยะเลยอาจจะเป็นรัฐสังคมสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นตัวผู้รับการและ stakeholder อาจจะเป็นตัวผู้ปฏิบัติงานในองค์กรเองนะครับถ้าเรานึกภาพดูนะครับ ถ้าวันนี้หน่วยงานท่านทำผลงานบรรลุตามเป้าหมายที่ท่านตั้งเอาไว้ แต่ท่านไปสร้างผลกระทบเชิงลบต่อคนต่างๆที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ วันนี้ท่านสำเร็จพวกนี้ด่าไล่หลังมาเต็มไปหมดเลย อย่างนี้จะเป็นองค์กรที่ดีไหม ไม่น่าจะดี ถูกไหมไม่น่าจะดีขณะเดียวกันท่านเป็นองค์กรที่แคร์ตรงสีน้ำเงินนี่นะท่านไม่สร้างผลกระทบอะไรให้ใครเลย แต่ท่านไม่บรรลุตามเป้าหมายของท่าน เป็นองค์กรที่ดีไหม ก็ไม่ดีเหมือนกัน งั้นจริงๆคำว่าหลักธรรมาภิบาลเนี่ยมันคือการที่ท่านนะครับทำผลงานบรรลุตามเป้าหมายท่านโดยที่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับรัฐสังคมสิ่งแวดล้อม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้รับบริการและ stakeholder ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ปฏิบัติงานนั่นเอง นะครับนะเมื่อตอนเช้าตอนที่เล่าเรื่อง 6C นะครับผมบอกท่านว่า C2 คือ customer stakeholder เนี่ยนะเปรียบเสมือนกับขาโต๊ะของท่านใช่ไหม ใช่ไหมถ้าองค์กรท่านเหมือนกับโต๊ะ stakeholder คือขาโต๊ะของท่านถ้า stakeholder หนุนหลังท่านอยู่ท่านแข็งแรงท่านอยู่ได้แน่นอนถ้า stakeholder ไม่หนุนหลังท่านเมื่อไหร่เหมือนกับขาโต๊ะที่หักไปนะครับท่านอาจจะล้มระเนระนาดได้ แล้วผมก็บอกท่านว่าการที่ stakeholder จะมาหนุนหลังเรานั้นไม่มีใครมาฟรี ไม่มีใครมาฟรีถูกไหม นะอย่างแรกเลยคือเราต้องเป็นไงสร้างคุณค่าให้เขาให้ได้ต้องมีประโยชน์ในสายตาเขาเขาถึงจะมาหนุนหลังเรา อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับอยู่ในหัวข้อนี้ การที่ stakeholder จะมาหนุนหลังเราเกิดจากสองอย่างนะอย่างแรกคือเราสร้างคุณค่าในสายตาเขาได้อย่างที่สองคือท่านปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างมีจริยธรรมครับ ขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลย แม้วันนี้ท่านสร้างคุณค่าท่านมีคุณค่าในสายตาเขามาก แต่ท่านเป็นองค์กรที่ไม่ปฏิบัติตามหลักจริยธรรมเขาอยากหนุนหลังท่านไหม ท่านปฏิบัติต่อพวกเขาแบบเลือกปฏิบัติ นะครับท่านปฏิบัติต่อพวกเขาแบบไม่มีความเป็นธรรมเขาก็ไม่หนุนหลังท่านหรอก ถูกไหมครับงั้น2ข้อนี้จำเป็นมากงั้นองค์กรอาจจำเป็นครับในการระบุว่ากับ stakeholder แต่ละกลุ่มแล้ว เราจะมีนโยบายในการปฏิบัติ ต่อ stakeholder แต่ละกลุ่มอย่างมีจริยธรรมอย่างไร เราจะปฏิบัติต่อ สมมุติเป็นผู้ใช้น้ำในชลประทานอย่างไร เราจะปฏิบัติต่อ หน่วยงานเอกชนอื่นๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อย่างไร เราจะปฏิบัติแม้กระทั่งกับผู้ปฏิบัติงานในกรมชลประทานอย่างมีจริยธรรมอย่างไร เพราะเขาก็เป็น stakeholder สำคัญหนึ่งคนเหมือนกันนะอันนี้เองครับคือหลักของธรรมาภิบาลที่อยากจะแลกเปลี่ยนเนาะงั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกว่า นะครับ การที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาให้ได้เนี่ยท่านต้องมีกระบวนการจัดการความเสี่ยงในองค์กรของท่าน นะกรรมการหรือกลไกที่ผู้บริหารสร้างขึ้นมาเนี่ยต้องนำไปสู่การ วิเคราะห์ความเสี่ยงทั้งองค์กรอย่างที่เรียนเอาไว้ ความเสี่ยงทุกมิติเลยนะครับ ความเสี่ยงในการที่ไม่บรรลุตามเป้า ความเสี่ยงในการที่ท่านจะทำผิดหลักธรรมาภิบาลต่างๆ รวมทั้งความเสี่ยงในการไปสร้างผลกระทบเชิงลบต่อสังคมด้วยนะ ก็กระบวนการก็เป็นแบบนี้เนาะเมื่อท่านมีเป้าหมายเรียบร้อยก็มีการค้นหาปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับ มีการวิเคราะห์ว่าความเสี่ยงจะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน มากำหนดวิธีการเสี่ยงการควบคุมความเสี่ยงที่เหมาะสมนั่นเองเนาะหลักการคืออะไร เมื่อมีความเสี่ยงต้องมีการควบคุมเกิดขึ้น เมื่อมีความเสี่ยงต้องมีการควบคุมเกิดขึ้น เสี่ยงมากคุมมาก เสี่ยงน้อยคุมน้อย ไม่เสี่ยงก็ไม่ต้องไปคุมมัน เมื่อมีความเสี่ยงต้องมีการควบคุมเกิดขึ้น ความเสี่ยงเกิดเมื่อไหร่ เมื่อท่านมีเป้า ถ้าไม่อยากมีความเสี่ยงก็อย่าตั้งเป้า แต่เป้าหมายมาพร้อมความเสี่ยงอยู่แล้ว ความเสี่ยงคืออะไร ก็ไม่ได้ตามเป้าไง <laughs> ถูกไหมนะ และเมื่อมีความเสี่ยงก็ต้องมีการควบคุมความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับนะแต่การคุมความเสี่ยงเนี่ย นะเราคงไม่ได้คุมมากทุกจุด บางจุดมันเสี่ยงมากเราก็คุมหนักหน่อยใช่ไหมถ้าบางจุดมันเสี่ยงน้อยเราก็คุมน้อยหน่อย บางจุดมันไม่เสี่ยงเราไม่ต้องไปคุมมันไม่ต้องคุมทุกจุดนะครับนะคุมเพื่ออะไรเพื่อให้โอกาสเกิดความเสี่ยงมันเหลือน้อยที่สุดนะครับเมื่อคุมแล้วความเสี่ยงเหลือน้อยที่สุด ท่านจึงค่อยทำแผนจัดการความเสี่ยงเพิ่มเติมในจุดที่มีความเสี่ยงหลงเหลืออยู่นั่นเอง นะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะงั้นหลักการก็จะเป็นแบบนี้สมมติว่าท่านวิเคราะห์ความเสี่ยงมาแล้วนะครับผมเอากราฟทางขวามือแล้วกันนะสมมติตรงเส้นประตรงนี้เป็นความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ เป็นความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้นะครับถ้าบอกความเสี่ยงในองค์กรท่านท่านเจอความเสี่ยงเลย ความเสี่ยงเนี้ยมันมีมูลค่าประมาณนี้อยู่ มีมูลค่าตรงนี้อยู่ เมื่อพบความเสี่ยงความคิดแรกคือต้องควบคุมความเสี่ยงก่อน ควบคุมความเสี่ยงภาษาพวกเราเรียกการทำควบคุมภายใน นะต้องทำการควบคุมภายในก่อน หาทางควบคุมความเสี่ยง ถ้าคุมความเสี่ยงเสร็จแล้วความเสี่ยงนี้อยู่ต่ำเพียงพอที่ท่านจะมั่นใจว่าท่านดำเนินงานต่อไปได้ปิดจ็อบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม แต่ถ้าคุมความเสี่ยงแล้วความเสี่ยงยังเหลือสูงอยู่ เกินเส้นที่ท่านกำหนดเอาไว้ใช่ไหม นะครับท่านก็ทำการทำแผนจัดการความเสี่ยงเพิ่มเติม ในจุดที่มีความเสี่ยงเหลืออยู่สูงนั้นนะครับเพื่อให้ความเสี่ยงท่านโอเคนั่นเองเห็นไหม ประมาณแบบนี้นะครับนะเสี่ยงมากคุมมากเสี่ยงน้อยคุมน้อยไม่เสี่ยงไม่คุม ไม่เสี่ยงไม่คุมนะครับเพราะฉะนั้นการคิดบนฐานความเสี่ยงจะทำให้เรารอบคอบมากขึ้น เราจะรอบคอบมากขึ้นนะครับ เพราะเราคิดถึงโอกาสผิดพลาดก่อนที่มันจะผิดพลาดจริง คิดถึงโอกาสที่จะเกิดการทุจริตก่อนที่มันจะมีการทุจริตจริงๆ คิดถึงโอกาสที่มันจะไปสร้างผลกระทบเชิงลบต่อสังคมก่อนที่มันจะมีการไปสร้างจริงๆ เมื่อพบแล้วก็อุดช่องโหว่ซะก่อน มันก็จะโอกาสพลาดน้อยลงไงใช่ไหมแต่ท่านเชื่อไหมว่าวิธีคิดแบบนี้เป็นวิธีคิดที่สอนยากที่สุดสำหรับหมู่คนไทยเลยนะ เพราะเป็นวิธีคิดที่ขัดต่อขนบวิธีคิดของคนไทยมากที่สุดเลย นะครับ ถ้าเรานึกภาพดูนะครับ ถ้าวันนี้ท่านกำลังจูงมือคุณแม่ตอนเด็กๆนะ แล้วกำลังจะข้ามถนน แล้วก็หันไปบอกคุณแม่ว่าแม่ ถ้าเราข้ามถนนไปตรงนั้นเนี่ย แล้วเกิดรถมาวิ่งชนเราตายทำไง แม่จะบอกว่า ตบปากเดี๋ยวนี้ <laughs> ห้ามพูด เดี๋ยวมันสมพรปากจะเป็นยังไง เราก็เลยถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กว่าห้ามคิดหรือห้ามพูดถึงความเสี่ยง แล้วเวลามันเกิดขึ้นมาจริงๆ เราใช้คำอธิบายแบบไทยๆแล้วว่า ทำไมมันซวยอย่างนี้ มันไม่ได้ซวย มันไม่เคยซวย <laughs> ท่านมีโอกาสคิดถึงมันก่อน แล้วท่านไม่คิดเอง พอมันเกิดขึ้นมาท่านเลยบอกว่ามันซวยไง ใช่ป่ะงั้นตรงนี้ครับสำคัญเลยในมิติของการทุจริต หรือมิติของเรื่องของการสร้างผลเชิงลบต่อสังคม ท่านต้องคิดถึงมันก่อนว่ามันมีโอกาสเกิดตรงไหนบ้าง ทั้งในแผนยุทธศาสตร์โครงการทั้งหมดของท่าน ทั้งในงานประจำที่ทำประจำวัน มันมีตรงไหนบ้างที่มีโอกาสเกิดตรงนี้ขึ้นมา เมื่อพบความเสี่ยงควบคุมภายในก่อน การคุมภายในคือการปรับเนื้อหาของโครงการ หรือปรับเนื้อหากระบวนการให้มันรัดกุมมากขึ้น นะครับ คุมภายในเสร็จแล้วความเสี่ยงบางอย่างยังเหลือสูงอยู่ ทำแผนจัดการความเสี่ยงเพิ่มเติม เฉพาะจุดที่มีความเสี่ยงเหลืออยู่สูง นะครับ รุ่นพี่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าตอนเขาเรียนจบใหม่ๆ เขาจบก่อนผม2ปีนะ ไปสมัครงานที่ CP นะครับ สมัครงานปุ๊บรายงานตัววันแรกเลยนะ ผู้บริหารเรียกไปพบนะครับ แล้วก็บอกว่าน้องมาสมัครงานวันแรกเนี่ยมีอยู่ 4-5 คนในทีมวันแรกเนี่ยนะ อยากให้ assignment ชุดแรกเลยกับเด็กจบใหม่กลุ่มเนี้ย assignment แรกคืออะไรครับ โอ้โห กำลังกระตือรือร้นอยากทำงานแล้ว assignment แรกเลยคือ อยากให้น้องๆเนี่ยไปหาวิธีการโกง CP ให้หน่อย โอ้โห งานแรกสำหรับเด็กจบใหม่ <laughs> ไปหาวิธีการโกง CP ให้หน่อยนะครับ ให้เวลา 3 เดือนขอ report 1 ฉบับ วิธีการโกง CP ทั้งหมดที่นึกออกไปสำรวจทุกระบบเลยนะ เด็กๆก็ไปแล้วครับ สำรวจทุกระบบเลยครับ ตรงไหนมีโอกาสรั่วไหลบ้าง คิดจินตนาการวิธีการโกง CP ทั้งหมดที่นึกออกมา จบ 3 เดือนได้ report 1 ฉบับ วิธีการโกง CP ทั้งหมดที่นึกออก รายงานต่อหน้าผู้บริหาร ท่านว่า assignment ที่ 2 คืออะไร ช่วยหาวิธีการ อุดช่องโหว่ทั้งหมดนั้นด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการคิดบนฐานความเสี่ยงจึงทำให้เราเป็นคนรอบคอบมากขึ้น เพราะเราคิดถึงโอกาสพลาดก่อนที่มันจะพลาดจริง แล้วก็อุดช่องโหว่ไว้ก่อน ก่อนที่มันจะพลาดเห็นป่ะงั้นตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้เราผู้บริหารสามารถช่วยเราระวังหลังได้ใน2จุดที่ว่านั้นนะครับ ใน2จุดที่ว่านั้นเนาะ นะงั้นโดยหลักการคือเสี่ยงมากคุมมาก เสี่ยงน้อยคุมน้อย ไม่เสี่ยงไม่ต้องไปคุมมัน ถ้าคุมเสร็จแล้วยังมีความเสี่ยงเหลืออยู่ ท่านสามารถเลือกวิธีการจัดการความเสี่ยงเพิ่มเติมได้ ซึ่งปกติจะมีกลยุทธ์ให้เลือกอยู่ 4 กลยุทธ์ด้วยกันนะครับ 4 กลยุทธ์ด้วยกันเนาะ ถ้าคุมความเสี่ยงเสร็จแล้วความเสี่ยงเหลือน้อยนะท่านบอกว่าท่าน take risk ได้เลย ยอมรับความเสี่ยงคือไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ควบคุมภายในเสร็จทุกอย่างโอเค ยอมรับความเสี่ยงไปเลยนะครับ take risk แต่ถ้าเกิดคุมภายในเสร็จแล้วปรากฏว่าความเสี่ยงอยู่ปานกลาง อาจใช้วิธีการ treat ลดผลกระทบนะครับลดผลกระทบเช่นอะไร ท่านนึกถึงเวลาท่านขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกอ่ะการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยทำให้ท่านมอเตอร์ไซค์ไม่ล้มใช่ไหมทำให้ท่านไม่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมเปล่า แต่อย่างน้อยพอล้มแล้วเนี่ยสมองอยู่กับที่กับทางแค่นั้นเองครับ มันลดผลกระทบคือลดโอกาสบาดเจ็บลงถูกป่ะเวลาขับรถท่านคาด safety belt คือลดผลกระทบ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วมันอาการหนักเกินไป ในทางปฏิบัติจริงๆ เวลาท่านทำโครงการ ถ้าเกิดเจอความเสี่ยงปานกลางท่านอาจจะเริ่มทำ pilot project ก่อน แทนที่จะทำทีเดียวทั้งประเทศ เอาง่ายคือถ้ามันเจ๊งนะก็เจ๊งโครงการเดียวเนี่ยนะครับ ก็คือลดผลกระทบไงนะแต่ถ้าเกิดทำพร้อมกันหมดทั้งถนนเลยหมดเลย ถ้าเจ๊งเจ๊งหมดเลยนะครับ เร็วๆนี้มีกรมหนึ่งที่เขาไปสร้างที่พักริมทาง สวยเชียวแต่ใช้ไม่ได้ กรมอะไรเนี่ย <laughs> ทำที่พักริมทางสวยแต่ใช้ไม่ได้นะชาวบ้านบอกว่าไม่กันฝนด้วย ไม่กันแดดด้วย แต่ก็ทำทีเดียว 500 กว่าล้านนะทั้งถนนเลย <laughs> เจ๊งเจ๊งหมด ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดเขาเริ่มจากเฮ้ยมันมีความเสี่ยงทำ pilot project ก่อน เอาแค่1หรือ2 แล้วก็รับ feedback จากลูกค้าก่อน เฮ้ยมันกันฝนไม่ได้นี่หว่า มันนุ่น แล้วก็ปรับให้มันเหมาะสม แล้วก็ทำที่เหลือโอกาสพลาดก็น้อยลงถูกป่ะ นี่คือ treat นะครับ อันที่ 3 คือ transfer ความเสี่ยงนะครับ transfer ความเสี่ยงที่จริงกลยุทธ์นี้เนี่ยในประเทศไทยเราใช้ไม่ได้ 100%หรอกนะครับ ในเมืองนอกเนี่ยบริษัทประกันอย่าง AIA อะไรพวกนี้นะ นอกจากเขาประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุเนี่ยเขายังประกัน performance ขององค์กรของตัวโครงการด้วย คือถ้าเกิดโครงการคุณเจ๊งขึ้นมาบริษัทประกันจ่ายไว้ง่ายนะครับ อย่างถ้าเกิดท่านจำได้ตอนช่วงมีวิกฤตอะไรนะ วิกฤตซับไพรม์ที่ผ่านมาที่อเมริกานะครับ อะไรคือซับไพรม์ ซับไพรม์แปลว่าปล่อยกู้ให้คนที่ติดแบล็คลิสต์นะครับ ทีนี้ไอ้ก่อนตอนปล่อยกู้ท่านสังเกตไหมคนที่เจ๊งก่อนไม่ใช่บริษัทการเงินนะ แต่บริษัทประกันเจ๊งก่อน เพราะอะไรครับ ก่อนเขาทำโครงการนี้ขึ้นมาเขาเรียกบริษัทประกันมาวิเคราะห์ก่อนว่าโครงการนี้จะรอดหรือเปล่า บริษัทประกันก็จะมีพวก consult มา บอกโครงการนี้คุณต้องปรับตรงนู้นปรับตรงนี้ปรับตรงนั้นก่อน ก็ปรับตามที่ consult เขาบอก ปรับเสร็จบริษัทประกันก็รับประกันความเสี่ยง ว่าโครงการนี้ไม่เจ๊งแน่นอน รับประกันเสร็จเจ๊งครับ <laughs> เจ๊งเสร็จทำไง บริษัทประกันจ่าย นี่คือ transfer ความเสี่ยง ไอ้นี่ไม่ต้องรับผิดชอบเลย บริษัทประกันรับความเสี่ยงไปใช่ไหม แต่ในเมืองไทยไม่มีบริษัทประกันแบบนี้นะครับงั้น transfer ความเสี่ยงในเมืองไทยเนี่ยจึงทำได้แค่แชร์ความเสี่ยงออกไป คือเราไม่รับคนเดียว เราไม่รับคนเดียวเช่นเอาละวะก่อสร้างตรงเนี้ยเดี๋ยวหาผู้รับเหมามาแชร์ความเสี่ยงเอาไปหน่อยครับ <laughs> ไม่ทำเองมาแชร์เอาผู้เชี่ยวชาญแชร์ความเสี่ยงไปสัก 4-5 คนนะเจ๊งรับกันหมดเนี่ย <laughs> ครับแชร์ความเสี่ยงไปด้วยไม่รับคนเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับและถ้าเกิดว่าความเสี่ยงมันเหลืออยู่สูงมากอาจใช้วิธีการ terminate คือเปลี่ยนวิธีการไปเลยคือไม่ทำนั่นเอง ไม่ทำแล้วนะความเสี่ยงมันสูงมากยังไงเราก็จัดการความเสี่ยงได้ไม่หมดแล้วมันเหลือสูงมากก็ terminate เลยคือเลิก หรือเปลี่ยนวิธีการไปเลยไปทำอย่างอื่นแทนนะครับนี่คือการจัดการความเสี่ยงนั่นเองนี่คือ 1.2 1.4 จะเป็นแบบนี้ ก่อนลงมือทำ นะครับก่อนลงมือทำนะครับ ต้องวิเคราะห์กำหนดวิธีการควบคุมซะก่อน ทั้งแผนงานโครงการทั้งงานประจำ ระหว่างทำมีการติดตามรายงานความเสี่ยงเหล่านี้ ระหว่างทำมีการติดตามรายงานความเสี่ยงเหล่านี้เนาะ concept ของมันคือเมื่อท่านมีเป้ามีวัตถุประสงค์ โดยไม่มีการควบคุมโอกาสบรรลุตามเป้าแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่การที่ท่านไปคุมในจุดที่มีความเสี่ยงเปลือง จุดที่ท่านมีความเสี่ยงท่านไม่คุมรับไม่ได้เพราะโอกาสพลาดสูงมากดังนั้นความเสี่ยงควบคุมเป็นของคู่กันและต้อง balance กัน ก่อนทำ ทั้งโครงการก่อนทำทั้งงานประจำวิเคราะห์ความเสี่ยงกำหนดจุดควบคุมระหว่างทำต้องติดตามรายงาน ว่าความเสี่ยงที่วิเคราะห์ไว้ตกลงเกิดหรือไม่เกิด เกิดแล้วมีการจัดการยังไงสิ่งที่ผู้บริหารท่านอยากรู้ไม่ได้อยากรู้แค่ว่าตอนนี้เบิกจ่ายงบประมาณไปแล้วเท่าไหร่ งานได้ตามแผนไหมแต่อยากรู้ว่ามีอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า หากผิดปกติท่านจะควบคุมความเสี่ยงนี้ยังไง ใช่ไหมครับ นะถ้าลองนึกภาพดูครับการที่โครงการท่านเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้ว 80% เนี่ยแปลว่ามีโอกาสสำเร็จ 50% ใช่ไหมครับ 80% ใช่ไหมครับ ไม่เกี่ยว อาจจะเพิ่งเริ่มทำก็ได้ ถูกไหมนะครับการที่มันเพิ่งเบิกจ่ายไป 20% เนี่ยแปลว่ามีโอกาสสำเร็จ 20% ใช่ไหมครับ เปล่าอาจจะใกล้เสร็จแล้วก็ได้นะ <laughs> เพิ่งเบิกจ่ายนะเพราะจริงๆเนี่ยสิ่งที่อธิบายได้ดีกว่าคือโครงการนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแล้วเรา control มันได้ยังไง งั้นระหว่างทำติดตามรายงานตอนจบโครงการควรเรียนรู้จากมันว่าเราวิเคราะห์ความเสี่ยงได้ดีหรือเปล่าและข้างหน้าทำให้ดีขึ้นนะงั้นโครงสร้างของ 1.2 1.4 เหมือนกันนะครับคือ ก่อนทำวิเคราะห์ควบคุมระหว่างทำติดตามรายงานตอนจบเรียนรู้ประเมิน นะครับทั้งสองส่วนนั่นเองทั้งความเสี่ยงที่เป็น ทุจริตนะครับและความเสี่ยงที่เป็นเรื่องของผลกระทบเชิงลบต่อสังคมนะครับทำไมหัวข้อ Good Governance System ตรงนี้ถึงมาอยู่ในหมวดที่1ครับ นะถ้าหมวดที่1เนี่ยหน้าที่สำคัญคือทำให้องค์กรมี Single Vision ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันทุกคนมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันแล้วทำไมต้องมาวุ่นวายเรื่องของการจัดการเรื่องผลกระทบเชิงลบ หรือเรื่องของการป้องกันทุจริตด้วยเพราะอะไรครับ ทำไมถึงอยู่หัวข้อนี้เพราะอะไร ถ้าลองนึกภาพดูนะ ถ้าวันนี้หน่วยงานของเรามีชื่อเสียงไม่ดีเรื่องการทุจริตหรือไม่โปร่งใส มีชื่อเสียงไม่ดีในเรื่องของการสร้างผลกระทบเชิงลบต่อสังคม องค์กรแบบนี้คนข้างนอกอยากร่วมมือไหม อยากร่วมมือไหม ท่านว่าคนข้างในที่อยู่ในองค์กรที่มีชื่อเสียงแบบนี้ เขาจะผูกพันกับองค์กรอยากทุ่มเทให้องค์กรแบบนี้ไหม วันที่ผู้บริหารเรียกรวมประชุมแล้วบอกว่าอยากให้อยู่ดึกอยู่ดึกอีก6 เดือน เขาจะยกมือวันนั้นไหม ถ้าองค์กรมีชื่อเสียงแบบนี้ ไม่มีทางครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านสูญเสียระบบ Good Governance System ที่ดีไป ความร่วมมือที่ท่านพยายามจะสร้างจะแตกเป็นเสี่ยงๆเลย เพราะว่า leadership ต้องมี trust กับ integrity เป็นฐานเสมอ ถ้าปราศจากความไว้เนื้อเชื่อใจ ปราศจากจริยธรรม นำไม่ได้เลย เพราะว่าจะไม่มีใครตามท่านมานั่นเองนะครับนะวันนี้นะครับ บริษัทผลิตเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อดังที่มีลูกหลานไปขับรถชนตำรวจเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในต่างประเทศ partner ก็เริ่มถอนหุ้น <laughs> ถอนความร่วมมือออก แล้วก็ไม่อยากร่วมมือกับบริษัทนี้ใช่ป่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาเรื่องนี้ stakeholder ถอนกำลังออกครับ ขาโต๊ะเริ่มสั่นครับ ขาโต๊ะเริ่มหักครับ เพราะคนจะไม่ร่วมมือนั่นเองเห็นป่ะงั้นเรื่องนี้จึงสำคัญมากสำหรับเรื่องของการนำองค์กรนะครับอันนี้คือในภาพรวมของหมวดที่ 1 เรื่องการนำองค์การนะครับนะยากไหมหมวดที่ 1 แต่สำคัญมากเลยนะ <laughs> สำคัญมากๆเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเทียบกันใน 6 หมวดเนี้ยหมวดไหนที่มีอิทธิพลต่อความสำเร็จองค์กรมากที่สุดผมเลือกหมวด1นี่แหละนะครับ ถ้าหมวด1แข็งแรงหมวดที่เหลือง่ายหมดเลยนะครับ ง่ายหมดจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือหมวด1เนาะตอนนี้ 2:30 พอดีเราคงจะต้องเบรกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังเบรก ผมจะขอไปที่บทที่ 3 ก่อนนะ ไปที่บทที่ 3 ก่อนเนาะนี่คือ step ที่ 2 นะครับ คือการสร้าง corporate strategy จะเห็นว่ามีเรื่องของ guiding policy จากการนำองค์การ และมีเรื่องของ good governance system เดี๋ยวต่อไปเป็น step ที่ 3 แล้วคือ business unit strategy หรือว่ายุทธศาสตร์ระดับพันธกิจ ซึ่งมี 2 หมวดทำงานด้วยกันใช่ไหมจำได้ไหมหมวด 2 กับหมวด 3 แต่เดี๋ยวขอเริ่มด้วยหมวด 3 ก่อนในวันนี้นะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยวเบรกกันก่อนครับเชิญครับ